นี่สบายดี
สบายดีปีใหม่ลาวเด้อ
กำลังหากะเกียม
เอาพระ เอาพระลงมาส่งมาหดมาส่งปีใหม่ ให้มันคำมันคูณหมดทุกคนทุกคนชาวเมืองนากาย
วันที่ยังมื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบ
วันที่สิบ
ที่เก้าที่เก้า
ที่เก้าบ่
อ่า
อารมณ์จากที่เก้าปีเนาะ
แม่น
คู่ปีลงวันที่ยัง
เล็ก เล็กเจ้าเหรอ
คู่ปีลงวันที่ยังคู่ปีเอาลงพระ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ละวันที่แปด
บ่คู่ปีคู่ปีจะผ่านมาคู่ปีเอาลงวันที่ยังสลายเอาลงพระ
ทุกปีกับวันที่เก้า
ที่เก้า
ทุกปีกับวันที่เก้า เพราะว่ามื้อนี้ยังจักสวยหนึ่งเพราะถ้าคนในโฮมยังบ่ทันมายังค่ากินข้าว <laughs> ไปไปสภาพบ่ดูวะ
ฮะ สวัสดี เออมีแต่คนมักม่วน <laughs> เออมีแต่คนมักม่วน
ปากมันก็เว้าแน่
เอาเว้าเว้าเว้าอยู่เว้าอยู่
เอาพระลงวัดปงสูง นี่สถานที่พระเอาลงตรงคุณ
<laughs> โอ้
จากน้อยถ่ายน้องปกสปกสมาพร้อมแล้วก็ขนลง
ประมาณจากโมง
จากน้อยนี่แหละ
จากโน่นนี่เนาะ
อ่า หรือประมาณนึงสามสิบนาทีถ้าคนในห้องมาแล้วก็ลง
แม่ท่านผู้ชมมื้อนี้กาจะเป็นวันที่เก้าเอาพระลงอยู่ที่เมืองนากายบ้านอุดมสุขพี่น้องแขวงคำม่วน กะละหากะเกียมปกสปกสบ้าน กะละหากะเกียมลง วัดศรีบุญเฮือง
วัดศรีบุญเรืองอุดมสุขเมืองนากาย นี่มีน้ำตกตัดเทียม
มีน้ำพุอยู่วัดอุดมสุข
แล้วก็มีไม้ขยุงงามๆไปสนใจประมูลซื้อได้ ไม้ขยุงพุ่นลำบักใหญ่ๆ
อันนี้มันเป็นไม้บ่เป็นหยังนี่
ไม้ กับไม้ ไม้ขยุง ที่ลำค่าอยู่อนุรักษ์อยู่เมืองนากาย
อ๋อ
เนี่ยตัวตั้งนั่งเนี่ยแม่นไม้ขยุงหมด
พอแล้ว สถานที่คน มีบุญ ไปว่าวัดไปว่าวัดบ้านอุดมสุขเมืองนากายพี่น้อง จะงาม งามสีสันกา มีน้ำพุพร้อมนี่ทางหน้า สบายดี
สบายดี
ฮัลโหล
สองนิ้ว
มาเช้าเนาะ
มาแต่เด็กบ่ได้มาแต่เช้ามาตกแต่งสถานที่
เอารถใหญ่นี่ดิ
โอ้อันนี้บ่ จากโมงมัน
อ่าเจ็ดโมงยังประมาณนี้แหละ
แม่น มันมีรถน้อยกับรถใหญ่ รถรถรถใหญ่แล้วเอาน้อยคนก็ได้
งามอยู่บ่ค่ะ
รถน้อยแล้วเอาหลาย
สถานที่สถานที่
งามงามงาม
บ่อนเอาพระลงบ่อนเอาพระลง ยังบ่ทันครบได้ยังมีดอกไม้อีกเลยค่ะเจ้าเสียดอกไม้ไปใส่ค่ะ
โอ้ เพิ่นจะ เอาพระลงแล้วพี่น้องวันนี้ จัดสถานที่แล้ว สถานที่ นี่เพิ่นจะลงนะ ไปท่านผู้ชมจะพาไปเบิ่งอ่า น้ำพุวะ จะปิดน้ำพุ นี่ โอ้ยงามหลายงามหลาย นี่ อยู่วัดศรีบุญเฮืองเมืองนากาย บ้านอุดมสุขเขงคำม่วน คือน้ำพุโอ้ยงามหลายพี่น้อง นี่คือวัดศรีบุญเฮือง
ขอบคุณขอบใจ
สบายดีแม่
เจ้าคุณเจ้ารูปเพิ่งก็ได้อารมณ์โปข้าว
มาโดนแล้วป่ะแม่
ถึงญาติพี่น้องเนาะ
เออมาเช้า
แต่เช้าคุณบ่
ถึงพ่อแม่การ
เออ
มาหากะเกียมเนาะแต่เช้าคน
จะตั้งทุกภาคส่วนของบ้านอุดมสุขมื้อนี้กับมือสันวัดดีมือ
เออมาผ่าหูผ่า
โดย
อ่าสีประกอบวันงามเนาะกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่กุศลการลาวเนาะโดยเฉพาะก็แม่น
กันย่างมาย่างมาเลย
อ่าเอาพระ
ย่างมาบ่นี่
ส่งองค์ข้าเจ้าลงหดลงสงเนาะตามที่ของประเพณีบริปะปฏิทินเดือน
หอดเฮือนอี หนทางสี่แยกอะไรอีไม่มาเจอซ้อนอีไม่มา
อ่าห้า
อีไม่มาส่ง
เออ
เป็นบุญเดียวกัน
แม่ดิ
เนาะเอาพระลงหดลงสงตามฮีตของประเพณี
อีนางก็อยู่
ฮีตสิบสองของสิบสี่ปีใหม่ปีนี้
ลูกสาว
โอ้ไก่เนาะ
ขอให้ อ่ามีแต่ความสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญใครคิดอันใดให้ได้อันนั้นเนาะความเจ็บอย่าสุใดความไข้
แม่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 ชื่อหยังแม่ ดูขอถามเลยแม่ชื่อหยัง
แม่บุญไทย
อย่าสุมีเนาะในปีใหม่
แม่เท่า
แม่บุญไทย
พศสองห้าหกแปดเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
แม่บุญไทยเนาะอันนั้นแม่ดิ แม่เท่าหยังแม่
แม่เฒ่าจันไล
ขอเรียนเชิญเด้อทุกภาคส่วน
แม่บะ กำลังหากระเกียมเอาลงพระ
ได้เวลาอันสมมาภาควรเนาะเว้ากันว่าแปดโมงเช้า
อยู่บ้านอุดมสุขเมืองนากายพี่น้อง
เอาพระสงฆ์องค์เจ้าลงหดลงสง
กำลังหากระเกียม
ลงสู่หาน
โอ้ยคนน้อยก็มาน้ำเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เกือบสิเก้าโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มา
ก็ขอเรียนเชิญ
ชาย
เออลูกชาย
ผู้ใดได้ยินเสียงอารมณ์โปข้าวขอทยอยลงมา
เออซื้อเท้ายังนี่ฮะฮะ
เฮ็ดไดมอนด์
ที่วัดอุดมสุขของเฮาเนาะขอเรียนเชิญ
ไดมอนด์เอ้ย
วันเพิ่นแม่นี่เพิ่น
เฮียนอยู่บ่ยังเฮียนอยู่บ่
โดยแม่เฮียนอนุบาลปิดหน้าซิเพิ่นแม่เพิ่นถามดีๆเด้
หืม
เฮียนอนุบาล แต่ว่ามื้อนี้แหละ เห็นมาพระลงแล้วบ่ไปโรงเรียนขอมาวัดก่อน
เออโอ้ยเออ
ขอมาเอาบุญก่อน
อยู่วัดศรีบุญเฮืองเมืองนากาย มีเล็กอยู่เนาะนี่
คือสิเสียงค่อยแท้ยูทูบเบอร์นี่มาได้กินข้าวเช้าบ่
แม่นไม่กินข้าวเช้าเลย
มาได้กินข้าวเช้า
<laughs> กินแล้ว
ได้ อ๋อ ได้ได้ได้
เพิ่นเฮ็ดน้ำพุนะเฮ็ดปีนี้บ่
อ่าสร้างปีกายนี้
สร้างไปไกลนี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
โดยเอามาพี่มันกระเทิงแล้วจาน
ข้างหน้าเจ้าแขวงนะ
เราก็นอนลงแต่นอดเข้าแล้ววะ
<laughs> รอดเข้า เออ
อ๋อมันก็ไข่ก็ก้มมันอ่ะยื้อเขาได้ไหม
เนาะ รอดเขาเลยเนาะ
เออรอดเขาเลย
หาแนวเฮ็ด
แขนยาวปะนั่นแหละฮะ
อันนั้นนะอันหันเขามีแปลงอันเขาเด็กนะฟอยเขานะ
เอาเอาเอาแนวนั้นมา
ฟอยนั่นเขานะฟอยอัน ฟอยอย่างเขานะติ๊กอยู่ห้องนั้นละแรงฟอยนะซิดฟอยอย่างเขาอ่อนกวดนะนะ
อยู่นะ
มันบ่ได้หายใจนะแผล
โอ้ยลงทุนเถอะโอ้
อย่าหดแม่ โอ้โหเจ้าก็จับน้ำใส่เนาะเจ้าก็เลยเนาะ
เออ
อีตนลูกชายมันฮ้อน มีขอบขอบเพิ่ง ขอบปากคุยค่ะ
ได้แล้วพอดี มาเสิร์ฟ
มีเพเซ็ตออกคักเนาะ
บอกมาก็ได้
อย่านะเราอาจจะพาเราเราแจ๋วโลด คนงามได้หดสูงกว่าอาจารย์
เออยายลูกมันงามน่ะ
แม่น
น่ะ
เมียให้กี่เกิดปะน่ะ
สาวจนพ่อนเลยแหละ ปักคุยนี่คือดินอย่างหลายจนติ๊กปักคุยปักคุยหอม เตรียมหดส่งครูบาอาจารย์
เขาอันนี้เป็นอย่างตัวนี้อะไร
ไม้หอมไม้แก่นจันทร์
ไม่เกณฑ์จานไม่หอม
แม่นอันนี้ไม้หอมอันนี้ไม้แก่นจันทร์
เชลเฮาบ่มีแล้วเนาะเจนจานเนาะ
จังว่าอันนี้ก็ได้มาหลายปีแล้วรักษาไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนอาจจะมี
ซื้อหยังเอ่ยนี่
ทางเฮือนทางซาน เลยปะ
แม่น
ชื่อนิพรแหละ
เอ้ยไม่พร
นีพร
นี่พร
ไม่พรก็ได้ชื่อผัวเขานำ <laughs> แม่นเอ้ยไม่พรก็ได้มีทั้งผัวมีทั้งเมีย
<laughs> โอ้เอาซื้อพวกเขานำบ่ เออ ซื้อเรียนไหลเนาะ
แม่น เอาลงแข้งนะติ๊ก อืม แม่ได้บ่คิมินนะแม่แม่ดวง เราบ่เงินนะฮะนะ
<laughs>
แต่เราช่วยป้าให้คิมินนะ เนาะ จะคิดบ่ออกก่อนนั่น
มีแต่น้ำหอมเอาใส่เข้ากัน
แต่ก่อนให้สุดลนน้ำจะไปขอทำไมคิดบ่ออก บอกตัวน้อยใช่ไหม มีทองยางไปเยอะเราเลย
แม่นหย
มีทองยางใส่อยู่มาเลย ฮะ ลูกว่ามีทองยางให้ลูกเฮ็ดเลยเจ้าเราไปเฮ็ดอยู่เถอะ ได้ทองยางใส่ขยะก็มี
แม่นยัง
ไปละซ้อมละซ้อมพี่มิน ได้ทองยางได้เห็นบ่ทองยางค่ะดิ
อนามัย
ซ้อมใส่ทองยางฮะ
อนามัยอย่าอนามัยทิ่มตัวทีบได้ลูก
โดยโดยโดย
อนามัยใช่ไหม
อนามัยใส่นั้น
เอานี่มีดนี่รักษาให้แม่เท่า
ซ้อมซ้อมซ้อม
มีระบอก ซ่อมซ่อมเราจะมาคูดเอามันเหลืองแอมเต็มอยู่
เออ ได้อนามัยพี่มินนั่น อนามัยงามๆทำยากละซ้อมใส่ทองยางฮะ
ลายได้ลายได้ยังลายได้ใช้สำนีก่อนเนาะ
โดยโดย เอามาก็ขบวนเราจะแปลอีก
ขี้มิ้นหัวเหลืองบ่
แม่แหละ
คนนั่นเลย
อ่าขั้นบ่ถามก็บ่ฮู้สิเว้าแล้วเนาะก็สัมภาษณ์เขาเจ้าแล้วผู้บ่าวนะ
สาธุสาธุเลย
ผู้บ่าวเมียบ่มาเนาะ เออแท้สิไปแต่เอาลูกเอาเมียมาเนาะแบบนี้เนาะ
เป็นยัง
เอ้าสร้างความสามัคคีเอาบุญร่วมชาติตั้งบ้านร่วมขัน เกิดสนาเห็นเดียวนี้
แม่น
เอ่อผิดพลาดแล้วบอกเมียมาโทรหาเมียด่วน
บ่ได้เห็นเมียเพิ่นมาจากเทื่อน่ะมาอยู่บ่
มาบ้ามาอยู่มาอยู่
มาอยู่บ่ มี
ตัวนี้หอมแหง
มีอันเนาะถูเนาะ
ไม่ใช่กระแสนเนี่ยมัน
เออสังกะเสนนั่นน่ะถู
บ่ดม
กระแสนซ่านะ
โถดมทบให้ดมเลย
บ่ฮู้ยังบ่พิษ <laughs>
<laughs>
เฮ็ดบ่กินแห้งๆเลยเนี่ย
ตัวนี้แหง
แม่น อันนี้ไม้อันนั้นได้ไม้แม่ก็
แก่นจันทร์
บ่ตัวนี้นะไม้มันนี่โพดเลยตัวนี้นะ
เออ
บ่
หญ้าปันไฮแต่
มีตำราอยู่บ่
มีแล้วไม้มันนี่โพด บ่เห็นซะบ่ อ่าประวัติไม้มันนี่โพด เอ้ตัวน้อยๆนี่ให้เพิ่นเบิ่งนะตัวน้อยๆไม้มันนี่โพดเลย
นี่เบิ่งเอาเนี่ย
อาญาปันให้สามสี่ปีเลย
โอ้
ไม้คูบานคูเมือง
อันนี้ได้ไหมยังของหอม
อันนี้ไม้แก่นจันทร์ อันนี้แก่นแดง จันแดง
แก่นจันแดง
แม่น
ยินอยู่ตัวนี้ยินอยู่ ครบอย่างเนาะสามอย่างสี่อย่างเนาะ
แม่น ห้องคือหมอติ๊กนี่จะบ่เมื่อยมือ ห้องใส่แม่นนะเออ
กูแก้หัวหน้าติ๊กกูเป็นหยัง
พอดีสามารถเรียบร้อยเนาะ
บ่เอาไปห้องหมอ
<laughs>
<laughs>
มันมือเบากว่านั้นมันจะมุ่นดี เฮ็ดแบบสโลโมชั่น
ฮะพอแล้วไม่หอมนะ
บ่ได้ผลเลยได้ผลผลจนน้ำเต็มพุย
หมดแล้วนะ
ประเพณีประเพณีผลโลดผลผลผลเบาๆผลเรื่อยๆ
โอ้ตาจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว
คือบอกชุดเก่าก็เลยบ่บาทเลย
มันไม่ได้
อ๋ออุ้ยตุ้ย
น้ำใส่เลยแม่ใส่เลย
ใส่เราได้ใส่เราได้
เออ
แค่ดอกคูณลงปุ่งบ่มีไผมีจะคนยามนี่เนาะ
บ่มีเลยดอก ดอกคูณอยู่เฮือนกับบ่บ่เป็นเลย
อ่า แต่มันเป็นอะไรเนาะยามนี่
บ่มี
พูดแหละ
และสงกรานต์แต่ละปี
เดือนห้าพุ่นแหละ แล้วสงกรานต์พุ่นแหละ
ในสงกรานต์บ่
แม่นและสงกรานต์ แต่เก้าละพร้อมสงกรานต์มันบานฮะ
ธรรมดาก็หน้ามันหน้าเนาะ
แม่น
อ่ะดอกคูณก็บ่เห็นเนาะ
วันคือเมื่อกี้นี่
ดอกคูณก็บ่มากเนาะบ่ดอกเนาะ
บ่ดอกเลย
จังหวะ
ดอกอยู่บ่
บ่ดอกบ่ดอก
บ่ดอกเลย
ปกติสิบานพร้อมสงกรานต์นี่แหละสงกรานต์จังบาน
แม่นแม่น
เป็นบางก๊ก
นี่ประมาณนี้พี่น้องมีสิบสองคอสิบสี่ประเพณีลาว กำลังหากะเกียม
เอฟ ซี อยู่ไกลๆย่อมือสาธุก็ได้บุญเด้อ จากซ่องพี่สร้างซ่องเพิ่นกับโฆษณาเลยน้องนุ่งก็ได้
ตุ้ยพาเพลินนะบ่
เอ่อตุ้ยมาพาเพลิน
สันละวา
บอกกับเจ้ามาลินให้เด้อเมืองนากายมีบอลลินแล้วเด้อมาปีใหม่ปีนี้
หาดอ่อนซ้อนเด้อเมืองนากายเฮาปีนี้
วันที่หยัง
วันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อยู่ไส
เฮือใหญ่
สถานที่ใกล้กับเฮือใหญ่
โอ้มีคู่ปีบ่เพิ่นจัดคู่ปีบ่
ฮอด
หาเขาจัดปีแรก
อ่าปีนี้ปีแรกปีนี้ปีแรก เปิดปฐมฤกษ์ปีนี้ฮะ
โอ้ยคือสิม่วนเนาะ
ถามหาเลยเด้อหาดอ่อนซ้อนอยู่จุดใด และสิเข้าคอมเมนต์ เคยมาเฮือใหญ่คือสิหาบ่ยากเนาะ
ก็ประมาณนี้พี่น้อง แม่นแม่นอันไผอันไผเคยมาอยู่ที่เฮือใหญ่เนาะ ยันฮู้จักอยู่ตามเบิ่ง
แม่น
กะเชิญชวน เอฟ ซี ทุกคนเพิ่นว่าสถานที่เพิ่นจะจัด
ฝากซื้อฝากเสียงไว้เด้อหาดอ่อนซ้อนเมืองนากาย
หาดออนซอนบ่
หาดอ่อนซ้อน
หาดอ่อนซอนอ่อนซอนเอ
แม่นแม่น้
ย
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
อ่อนซอนแท้บ่เนาะ อาบน้ำเทินซองคือสิม่วนตามเบิ่งเนาะ
<laughs>
<laughs> มาเดินโซน เอฟ ซี ทุกคนมาเที่ยวอยู่ภูนากายเพิ่นจะจัด อ่าบ่แม่นงานเนาะเพิ่นสิเอาเอาตู้ลงไปเปิด
อ่าเปิด
ผมมาตี บี เอ็น
โอ้
อยากอยากส้มอยากเสียนังห้องติดตามได้สิบสามสิบสี่สิบห้า
<laughs> นั่งห้องก็มีบ่แถวนี้
ได้หรอ
โอ้อันนี้บ่
ยังบ่ได้เก้าหรอว่าใครเอาลูกเอาเมียนี่ยังใช้งานได้อยู่หรอวะ
<laughs>
บ่ยามเอาลูกเอาเมียแล้วเสียงมันลบมันอย่างไหน
เสียงมันเผาเนาะ
แม่น
ยังดีกว่าเก่า
<laughs>
ยังดีกว่าเก้าอีกว่าสันเอาเอาสัน ไกลละไกลละเครื่องคุยละ ป้าก็ยังมาโพสิยินเขายังบ่เหลืองเลย เอาเอาอีหัวใหญ่หนึ่งเนาะ
เบิดเลย
บ่ย่างอีแม่เว้าเปิดปะไว้พูดแม่น
ได้จากปีละ
โอ้สี่ห้าปีแล้วย่าให้นี่
อันนี้ได้
อ่า
โอ้
พูดแล้วเนาะ
แม่นนี่เรามีแต่ฝนหนาวฝนก็หอม
ยันฝนซ้ำนี่ตามเบิ่งนี่ยันได้อยู่ประมาณอีก จาก
ตาตัว
จากสาวปีเนาะ <laughs> ขนาดสาคันบ่เฮียได้
คันบ่เหียหักก็คือสิบ่เหียดอก
อันนี้ไม่เลย
อันนี้ไม่แก่นจันทร์ ตัวนี้ละสุดยอดเลยตัวนี้
เขาห้องไม่ยังเกาะตัวนี้
เกี่ยวฮะ
ไม่ยังเกาะ
ไม่มันนี่โคตร
ไม่มันนี่โคตรบ่แม่นเขานั่นบ่
แม่น แม่นแหละแม่นแหละ
โอ้ เนี่ยหายากเนาะ
แม่น มูลยาให้เบอร์
อืม
สี่ห้าปีอะฝนแล้วก็ฝนแม่น
คือไฟหอมกุ๊บเลย
คุณแม่
ชื่อชื่อแม่ชุงเงียบ เอ้า
นี่คุณแม่น้องไผ่แล้วก็น้อง แล้วก็ภรรยา นี่คุณแม่แล้วก็น้องไผ่แล้วก็ น้องแล้วก็ภรรยา ผู้สาวบ้านดมสุขตัวนี้
สาธุเด้อบุญกุศลใดได้สร้าง บุญคำนำสู่ ครอบครัวมิตรสหาย
โอ้เหลืองคักเนาะ
สุขกายสบายใจ
มันแก่แห้งอ่ะ
มีแต่ความชุ่มเย็น
อืมแก่ปะ
ใหญ่แห้งล่ะ
นี่ละสองปีสำนี้เนาะ
โอ้บ่ว่ากลัวเนี่ย
กว่าบ่
ว่าปะ
อืม
สุดใหญ่เนาะ
ยังบ่ใหญ่ยังบ่ใหญ่คัก
สุดใหญ่ ยังบ่ใหญ่อยู่
ชิมินขึ้นแล้วนี่เนาะ
อ๋อ ยังบ่ใหญ่
ป้าเสือคนเป็นสีขาวเนาะ ไปหมดเลยน้ำค่ะเพื่อหอดกับพอดีเต็ม
ห้องน้ำ
นะกลางให้นางเอก
จะให้แม่บ้านเนาะนางเอกก็จะตกใจนางเอกไม่ช่างบัดเทาเถอะผมว่า
แม่บ้านบ่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
นางเอกไม่ช่างบัดเทาเถอะผมว่า <laughs> เอฟซีตกใจได้
พร้อมแล้วบ่ ญาติโยมทั้งหลาย
ฮะ บ่ได้เงา กำลัง กำลังเก็บเอาพระ ลงมา แม่ก็มาเนาะวันนี้เนาะ
อืม
เป็นยังไงมาวันนี้แม่
ม่วน
ม่วนจะบ่
เอาลงนี่แหละเขาเห็น เห็นกันลูกกันละ
หอมตวดเลยหอมหอมชื่นใจ
จะมาใส่นะเออถอยลงมาเออเบ๊ะถอยลงมาเออ เอาฝากไว้ก่อน ได้เอามันงามเด้อ โอ้โหมันมอดแล้ว มันคือมอดแล้ว จะไงได้แล้วเหรอนี่มันมอดอยู่ องค์นี้อยู่กลางครึ่ง ครึ่งสุด แม่น ได้ ไปเอาผ้าเข้า ก็ที่แม่นเอาสดเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะน้อยแห้งไว
มาเด้อชาวบ้านอุดมสุขเมืองนากาย มาฮดได้พี่น้องเอาพระลงแล้วอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองมื้อนี้วันเป็นวันที่เก้า อันนี้พ่อแม่ประชาชนเขตบ้านอุดมสุขนี่เพิ่นก็มาเกี่ยมฮดพระ ละลาย นี่ ผู้น้อยก็มานำนี่ เนาะ ผู้น้อยก็มานำนี่ กาประมาณนั้นพี่น้อง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เฮาโดยเฉพาะทั้งเมืองเพิ่นก็สิได้เฮ็ดงาน
มา
บาสีเนาะ อ่าขึ้นอยู่ที่ห้องว่าการปกครองเมืองของไทเฮาคือปีแต่ก่อนผ่านมาโดยเฉพาะการนำทางชาวหาชาวหกทาน อ่าก็สิได้
<laughs> ตอนนี้กาเป็นว่าเรียบร้อยพี่น้อง จบเสร็จสิ้น เรียบร้อยเอาลงพระอยู่สี่ บุญเฮืองเมืองนากายพี่น้องประมาณนี้